ช่วงนี้นะคะอุ้มใช้สายตาเยอะมากๆเลย ทั้งทำรีวิวนะคะ แล้วก็ยัง test มือถืออีก ช่วงเวลาว่างๆเนี่ยเราก็ยังดูซีรีส์เนาะ แล้วก็เล่นเกมจ้องจออีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อุ้มพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ค่ะ หอแว่น Better Vision เขาเนี่ยบอกว่ามันมีเลนส์ตัวหนึ่งชื่อว่าเลนส์ ZEEN นะทำออกมาเนี่ยเพื่อ support ตาแบบเราๆมากๆเลยเอามันจะเป็นยังไงอุ้มพาไปดูกันเลย พี่อิดคะอยากรู้มากเลยว่าตัวเลนส์
ครับ
ZEEN เนี่ยหรือว่าเลนส์ที่เป็น anti fatigue เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงพี่
ตัว anti fatigue หรือว่าเลนส์ Zeen นะครับจริงๆเลนส์
ค่ะ
Zeen เนี่ยแตกต่างกับเลนส์ปกติทั่วๆไปตรงที่ว่าตัวเลนส์ Zeen เนี่ยเขาจะช่วยลดการคลายกล้ามเนื้อตานะครับ anti fatigue ก็เหมือนกับว่าให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือการการคลายกล้ามเนื้อตาในการที่เรามองระยะใกล้
อืม อ่าอ๋อเพราะว่าเวลาเรามองเวลามองไปข้างหน้าทุกคนกับเวลาที่เรามองก้มลงมามันเหมือนใช้คนละระยะของเลนส์ปะ
ครับ อ่ะ มันสายตามันมันใช้กำลังสายตาในแต่ละระยะเนี่ย
อืม
ไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเลนส์ Zeen จริงๆมันจะมีโซนอยู่ประมาณหลักๆมีประมาณสองโซน
ค่ะ
ก็คือเป็นโซนที่มองไกลก็คือช่วงช่วงตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยอาจจะเรียกว่า relax zone ก็ได้นะครับก็คือโซนข้างล่าง
ก็คือตัวนี้ อ่า
นะครับ ซึ่ง
อย่างอุ้มสั้นสองร้อยแล้วมันจะไล่ยังไงคะพี่
ครับ คือกำลังสายตา สองร้อยเนี่ยเราก็จะมีโซนที่มองไกลได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณช่วงบน
อืม ค่ะ อ่าเหมือนที่เรามองนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็อันข้างล่างเนี่ยคือเขาจะเป็นการลดกำลังค่าสายตาลงมานะครับ
อ่า อืมก็คือไล่ลงมาเรื่อย
ไล่ลงมาเรื่อยๆครับเหมือนอ่าผมยกตัวอย่างแบบเป็นบันไดแล้วกันครับ
ๆอืม
สมมุติว่าสายตาเรากำลังมองไกล
อืม
แล้วมามองใกล้
อ่า
เราเหมือนกับให้สายตาเราลงบันไดแบบสบายๆใช่ครับ
ก็คือลดอาการเพ่งอ่า
แล้วก็ทำทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อ่าโอเค
นะครับแน่นอน
งั้นอุ้มได้ยินมาว่ามันมีแบบ two in one ที่นอกจากเป็นเลนส์ anti fatigue แล้ว
ครับ
มี blue block ด้วยใช่ไหม
มีครับมีแน่นอน
อ่างั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ครับผม
ไปค่ะ มาเรื่องของแสงสีฟ้ากันบ้างค่ะพี่เวลาอุ้มเล่นมือถือเนี่ยมันจะมีแสงสีฟ้าออกมาจากหน้าจอใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่า
จริงๆอ่าผมขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับจริงๆแสงสีฟ้าเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่ามาจากแค่เฉพาะหน้าจอแต่ว่ามันจริงๆมันมาจากแหล่งกำเนิดแสงทุกอย่างเท่ากับว่าตัวเลนส์ที่ที่ช่วยกันแสงสีฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยกันแค่เฉพาะ
ค่ะ อืมอืม อืมอืม มือถืออ่าก็คือทุกอย่างที่มีแสงออกมาทุกคน
โทรศัพท์อ่าใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะอ่างั้นเดี๋ยวพี่อิดจะสาธิตให้เราดูนะคะว่ามันทำงานยังไงบ้างเจ้าเลนส์ตัว
ได้
Blue Block ค่ะ
อ่า ผมเริ่มจากเลนส์ที่เป็นกันแสงสีฟ้าหรือ Blue Block รุ่นเดิม
อ่าฮะ
นะครับ เวลาเรามองเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงสีฟ้า
อ่าเราจะเห็นแสงสีฟ้าเราจะเห็นแสงสีฟ้าอยู่แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ
อืม
ผมถ้าคุณอุ้มลองดูอ่าดูแสงนี้
ดูคนดูแสงนี้ไว้อ่า
ผมใส่เข้าไปปึ๊บ
ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่าเห็นไหมครับว่าแสงมันจะ
หายไปนิดนึง
มันจะ drop ลงนิดนึง
อ่าอ่าหายไปนิดนึงอ่ะนิดนึงค่ะ
เห็นไหมฮะ นิดเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
ตัวนี้คือ Blue Block ตัวปัจจุบันที่พี่จะตัดให้อุ้มโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวคุณอุ้มลองดูนะครับ ผมสมมติว่าคุณอุ้มใส่แว่นปุ๊บ
ค่ะ อ๋อหายไปเลยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ใช่ครับ เห็นไหมฮะเขาก็จะจะช่วย
อ๋อ
ไม่สามารถทำให้แสงสีฟ้าเหล่านี้
อ๋อ
ผ่านเข้ามาถึงพวกจอประสาทตาเราได้นะครับ
อ๋อก็คือหายไปแบบเกลี้ยงเลย
ใช่ครับ แต่จริงๆอาจจะอาจจะไม่ได้แบบทั้ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
แต่อาจจะมีหลงเหลือมาอยู่ในปริมาณที่ไม่น่าอันตราย
อ่าเลิศเลยอ่ะอย่างนี้เนี่ยอุ้มขอตัดแบบ two in one เลยได้ไหมก็คือใช้ทั้งเทคโนโลยี anti fatigue แล้วก็เทคโนโลยีที่เป็น Blue Block ด้วย
ได้ครับ ได้เลยครับผม
โอเคอ่ะงั้นไปตัดกันดีกว่า
ได้ครับผม
โอ้โหจะบอกว่าตั้งแต่ตัดแว่นมานะนี่เป็นการวัดที่แบบละเอียดยิบที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะว่าแว่นที่พี่อิฐเนี่ยวัดค่าต่างๆให้อุ้มเนี่ยออกมามันจะเป็นยังไง วับกลับมาที่สตูนะคะตอนนี้อุ้มก็ได้แว่นใหม่เนี่ยพร้อมกับเลนส์ ZEEN นะคะจากทางหอแว่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอุ้มมาสรุปให้ฟังว่าอุ้มชอบอะไรบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งนะคะขอย้อนกลับไปวันที่รับแว่นค่ะปกติตาอุ้มเนี่ย sensitive กับแว่นใหม่มากนะคือใส่แว่นใหม่เนี่ยก็ต้องปวดหัวไปสามวันห้าวันนะคะไม่ก็บางทีก็ต้องเอาเลนส์ไปแก้ด้วยซ้ำนะแต่จะบอกว่าทางหอแว่นนะคะมีการวัดค่าต่างๆละเอียดยิบมากไม่ใช่ค่าของดวงตาเท่านั้นนะคะแต่ว่าไปถึงไอ้นี่เลยระยะห่างตั้งแต่ใบหน้าจนถึงตัวเลนส์นะคะหรือว่าความโค้งเว้าของตัวแว่นเองก็ตามซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงพอไปรับนะคะเราก็สามารถจะเอาแว่นใหม่มาใส่ปุ๊บใช้งานได้เลยคือทิ้งแว่นเก่าไปได้เลยนะคะก็คือจบแล้วอุ้มก็ไม่ปวดหัวด้วยอันนี้อุ้มชอบมากๆอย่างที่สองนะคะเป็นเรื่องของตัวเลนส์เองนั่นเองค่ะเราก็สงสัยเหมือนที่ทุกคนดูกันอยู่ว่าเฮ้ยมันคืออะไรเทคโนโลยีต่างๆที่เขาเล่ามานะคะสรุปว่าพอมันรวมกันมาเป็นเลนส์ ZEEN ตัวนี้จบเลยเอออุ้มเนี่ยทำการทดสอบนะคะโดยการใส่สลับกับแว่นเก่าอ่าเพราะว่าค่าสายตาอุ้มไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลนส์ใหม่นะคะสำหรับอุ้มเองนะคือเราสามารถจะดูคอนเทนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบดูในมือถือระยะใกล้เนาะหรือว่าการมองนะผ่านเวลาเราขับรถใช่ไหมคะมองไกลเราก็ยังมองเห็นชัดเจนแล้วก็เวลาเราดูคอนเทนต์ใกล้ๆนะคะแบบนี้สมมติอุ้มเอาอ่าให้ดูแบบนี้นะตรง Relax Zone เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าสมมติค่าดวงตาของอุ้มเนี่ยเป็นสั้นสองร้อยใช่ไหมแต่เวลาเรามองใกล้ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ถึงระยะสั้นสองร้อยนะคะมันอาจจะไล่ลงมานะคะก็อาจจะเป็นลบร้อยห้าสิบลบร้อยไล่ลงมาเพราะเพราะว่าเวลาเราดูคอนเทนต์ใกล้ๆเนี่ยเรามองลงอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองทำให้ดูเนาะเนี่ยสมมติอันนี้อุ้มมองทุกคนอยู่ใช่ป่ะพอเรามองสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆหรือว่ามองพวกมือถือนะคะเราก็จะใช้แค่เนี่ยตรงด้านล่างปึ๊บเราก็จะมองลง แบบนี้เห็นไหมพอเรามองลงแบบนี้นะคะ มันเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้ค่าลบสองร้อยนะ ไม่ต้องใช้ค่าแบบที่มันเป็นสั้นสองร้อยนะคะ เหมือนกันมองไกล มันก็เลยช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ แล้วก็เทคโนโลยี Blue Block ของเขานะคะ เก่งเลย พอมันรวมกันปุ๊บนะ ทำให้การดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ การใช้ชีวิตประจำวันของอุ้มปกติทั่วไป การมอง iMac นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปวดหัวนะ <laughs> จากเดิมนะคะ ที่รู้สึกว่าใช้แว่นเก่าแล้วชอบปวดขมับข้างซ้ายกับปวดตรงตาตรงนี้ สรุปว่านะคะ เราไม่ได้ใช้ตรงนี้เท่าเดิมนะ ก็รู้สึกว่ามองจอหรือว่าเลื่อนจออะไรพวกนี้ค่ะ ได้สบายมากยิ่งขึ้นสรุปแล้วนะคะ ใครที่กำลังเนี่ยมองจอแล้วปวดหัวมากๆ หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสายตาของเราเนี่ยไม่ดีเหมือนเดิมนะ อุ้มแนะนำว่าเดินไปปรึกษากับทางหอแว่นได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเลนส์ ZEEN ตัวนี้ อุ้มเนี่ยเจอใครนะ มีปัญหานี้อุ้มแนะนำหมดเลยตอนนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากใช้งานมาเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ดีอะก็เลยอยากจะบอกทุกคนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเลนส์ ZEEN เนี่ยจะช่วยให้เรานะ ไม่ใช่แค่คนที่สายตาสั้นอย่างเดียวนะ เพราะว่าคนที่สายตายาวนะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็คือให้ด้านบนนะคะ มันเป็นเขาเรียกอะไรระยะปกติเลยนะสำหรับตัวแว่นนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นค่าสายตาเนาะเป็นสายตายาวสายตาสั้นอะไรก็ว่าไปแบบนี้ก็เขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ไปลองติดต่อนะ หอแว่นนะคะ Better Vision เนี่ยใกล้บ้านคุณมีหลากหลายสาขาเลยในห้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ